แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำเกี่ยวกับ Honda Silver Wing 600 พร้อมราคาจำหน่ายในประเทศไทยโดยไม่มีหัวข้อไม่มีข้อความตัวหนาและมีการเว้นวรรคระหว่างบรรทัด พร้อมการแนะนำช่อง Bike Club ที่ตอนต้น ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Club แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ สกูตเตอร์และยานยนต์2ล้อทุกรูปแบบที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจและทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ รุ่นเก่าที่น่าสนใจพร้อมทั้งเจาะลึกรายละเอียดต่างๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่เคยสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาด 2 ล้อระดับพรีเมียม นั่นก็คือ Honda Silver Wing 600 รถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่มีความสมดุลระหว่างความแรง ความสะดวกสบายและดีไซน์อันโดดเด่น Honda Silver Wing 600 เปิดตัวครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 2000 และยังคงเป็นที่พูดถึงในหมู่ผู้ที่หลงใหลในสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ ตัวรถมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่น เส้นสายลื่นไหลตามแบบฉบับรถสปอร์ตทัวริง ด้วยแฟริงด้านหน้าที่ใหญ่ครอบคลุมด้านข้างอย่างมีมิติให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรง ไฟหน้าคู่แบบ multi-reflector ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟท้ายขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนน เบาะนั่งขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกล โดยมีพนักพิงหลังสำหรับผู้ขับและตำแหน่งนั่งของผู้ซ้อนก็ได้รับการออกแบบมาให้กว้างขวางและนั่งสบาย พื้นที่ใต้เบาะสามารถเก็บของได้มากพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการเดินทางท่องเที่ยว แฮนด์บาร์และที่พักเท้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้ผู้ขับขี่รู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง เครื่องยนต์ของ Honda Silver Wing 600 เป็นแบบ 2 สูบขนาด 582 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำ เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้กำลังประมาณ 49 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 54 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ซึ่งเป็นจุดเด่นของสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างลื่นไหล และไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนเกียร์ Honda Silver Wing 600 ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย ระบบการสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และระบบการสะเทือนหลังแบบสวิงอาร์มคู่ พร้อมโช้คอัพที่ปรับระดับได้ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ABS เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสภาพถนน ตัวถังของรถมีความยาวประมาณ 2,275 มิลลิเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลกรัม ถึงแม้น้ำหนักจะมาก แต่การออกแบบโครงสร้างทำให้รถมีความบาลานซ์และควบคุมง่าย ผู้ขับที่มีประสบการณ์สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ แม้ในสภาพการจราจรในเมืองหรือบนทางหลวง ท่านั่งที่นุ่มสบายทำให้ Honda Silver Wing 600 เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบผสมระหว่างดิจิทัลและอนาล็อก แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและอุณหภูมิ ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจได้แก่ระบบล็อกอัตโนมัติช่องเก็บของด้านหน้าช่องชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์พกพาและระบบเบรกมือเพื่อความปลอดภัยขณะจอดบนทางลาด ในแง่ขององค์การประหยัดน้ำมัน Honda Silver Wing 600 มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 16 ลิตร จึงสามารถเดินทางได้ไกลถึงกว่า 300 กิโลเมตรต่อการเติม 1 ครั้ง รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรปและญี่ปุ่น และเคยมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยผ่านผู้นำเข้าอิสระ สำหรับราคาจำหน่ายในช่วงที่นำเข้าใหม่ๆ Honda Silver Wing 600 เคยมีราคาสูงถึงประมาณ 480,000 ถึง 520,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นปีและอุปกรณ์เสริม ในปัจจุบันรถรุ่นนี้สามารถหาซื้อได้ในตลาดรถมือสองในประเทศไทย ราคามือสองของ Honda Silver Wing 600 อยู่ที่ประมาณ 130,000 ถึง 200,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพรถระยะทางการใช้งานและการดูแลรักษา เนื่องจากรถรุ่นนี้ไม่มีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการโดย Honda Thailand อะไหล่บางชิ้นอาจต้องสั่งจากต่างประเทศ แต่ก็ยังมีร้านที่นำเข้าอะไหล่โดยเฉพาะ และช่างที่เชี่ยวชาญในการดูแลซ่อมบำรุงรถรุ่นนี้ กลุ่มผู้ใช้งาน Honda Silver Wing 600 ในไทยยังคงมีอยู่โดยมักจะรวมกลุ่มในโซเชียลมีเดียเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีความแรงเทียบเท่าบิ๊กไบค์แต่ยังคงความสะดวกสบายในการใช้งาน Honda Silver Wing 600 คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความนุ่มนวลในการขับขี่และการออกแบบที่ยังดูทันสมัย รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องการรถสำหรับใช้งานทุกวันแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหรา ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง Bike Club หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ